อ้าวยามเย็นๆสวัสดี FC อู่ตะวัน วันนี้ เรามาเช็ควาล์ว Honda
แอคคอร์ด
Accord
Gen 8
อันนี้ตัว K24 2000 2004 เครื่องสะดุดมีสะดุดมีรถติดแก๊สมา
4 สั่น
เรามาเช็ควาล์วกัน วิธีเช็คหมุน mark ให้ตรง มันจะมี mark อยู่นะนี่ตอนนี้ให้ดูที่ cam ก่อน อันนี้คือสูบหนึ่งอัดสุด เนี่ยอัดสุดดู cam ลักษณะ cam มุม cam นะนี่คือหงายลักษณะนี้ อันนี้เรา โยกดูแล้ว อันนี้ไม่ยันนะไม่กดส่วนใหญ่รถที่ติดแก๊สเนี่ยต้องตั้งประมาณ 50,000 กิโล นะโยกเช็คฟังเสียง นะ สูบหนึ่งพันอ้าว มาสูบสามที่นี่หมุนไปเรื่อยหมุนค่อยๆหมุน พอ นี่ ตำแหน่งสามมาแล้ว จะโยกดู สามได้อยู่ เดี๋ยวหาไขควงก่อน เราจะให้ดูว่า1 3
สั่น มีแขก
หาไขควงยาวๆก่อน
มีแขกเนี่ย จากที่กินเหมือนกัน พวกแขกมันต่างกัน
อืม นั่นนะซอกนั่น สอง
นี่ สามนะอ้าว นี่สูบสามโยกได้ เนี่ยวิธีเช็ควาล์วนะสเปค ถ้าให้วัดให้เอา feeler ให้เอาตัวที่มันไม่กดเป็นแบบก่อนนะเป็นตัวอย่างก่อนอันนี้คือ10อันนี้10ได้นะ ฝืดพอดี เวลาเราตั้งเราก็ ให้ ฝืดๆนิดนึง จะยากนิดนึงนะต้อง มองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าให้รู้ว่า10 feeler อันนี้ให้เช็คก่อนว่าไอ้ ทุกสูบเนี่ยมันอยู่ระดับไหนก่อน เมื่อกี้เช็คไปแล้วสูบหนึ่งอันนี้เช็คสูบสาม นะฝืดๆเนี่ยมันจะได้ยินเสียงอันนี้คือไม่กดนะไม่ยัน เนี่ยดิ้นได้ ทั้งไอดีไอเสีย นี่ไอเสีย อันนี้ไม่กดไม่ยันนะ อ้าว3ไปแล้ว1 3 4อ้าวเหมือนเดิม ดู อ๋อเห็นไหม4มาแล้ว สุด เนี่ย 4โยกได้ไหมดูก่อนนะ4ก็โยกได้อยู่นะ อันไหนโยกได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันจะยันไม่กี่สูบหรอกนะครับ ส่วนใหญ่มันจะฝั่งไอเสียนะมันร้อน อันนี้คือเราเช็คให้ดูว่าถ้าวาล์วยันมันจะเป็นยังไงนะมันจะโยกไม่ได้ แล้วก็เสียบ feeler ดูเช็คทีละสูบทีละสูบดู สูบ4ก็โอเคไม่มีปัญหา